เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครกลับไปจัดห้องตัวเองให้เหมาะสมกับการพัฒนา skill หรือทักษะบ้างหรือยังคะในอาทิตย์ที่แล้ว คราวนี้ค่ะ เรามาต่อกันในทิปที่ เจ็ดนะทิปที่ เจ็ด ในหนังสือ The Little Book of Talent นะคะ ห้าสิบสอง ทิปสำหรับการพัฒนา skill นะคะ โดย Daniel Coyle นะคะ ทิปที่ เจ็ด เขาบอกว่าก่อนที่คุณจะเริ่มให้คุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า skill ที่คุณกำลังจะฝึกนั้นเป็น hard skill หรือ soft skill อ่า hard skill กับ soft skill คือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า hard skill เช่นไปฝึกเกี่ยวกับเเขาเรียกอะไรล่ะ ไปฝึกทำอะไรบางอย่าง เช่น วิชาวิศวกรรม ฝึกต่อเรือ ฝึกทำเครื่องไม้ อะไรที่มันเป็นจับต้องได้เขาเรียก hard skill อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรือ soft skill ก็เป็น skill ที่จับต้องไม่ได้ ส่วนใหญ่เขาจะแยกกันแบบนี้ คนตามองค์กรต่างๆ เขาก็จะส่งคนไปเรียน hard skill เช่น วิธีการคิดเลขคืออะไรที่มันจับต้องได้ค่ะ วิธีการคิดภาษีแบบง่าย หรือวิธีการลดขั้นตอนการใช้ขยะอะไรกันแล้วแต่ที่มันเป็นจับต้องได้นะเขาเรียก hard skill แต่วันนี้ค่ะในหนังสือเล่มนี้เขาแยก hard skill กับ soft skill ไว้แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะจากที่เราอาจจะเคยเข้าใจอลองมาฟังกันดูนะคะ คือเขาบอกว่าก่อนที่เราจะพัฒนา skill อะไรในโลกใบนี้ของตัวเรา เราต้องแยกให้ได้ก่อนว่า skill นี้มันเป็น skill ไหนนะคะ skill อันแรกเขาเรียกว่า hard skill นะคะ hard skill เป็น skill ที่ต้องการการทำซ้ำๆนะในนี้นะคะเขาบอกว่าเราจะต้องทำซ้ำๆแล้วให้ถูกต้องให้ได้มากที่สุด อันนี้เรียกว่า hard skill นะคะ เราจะเรียกว่า repeatable precision คือการที่ทำอย่างถูกต้องอย่างซ้ำๆนะคะ เช่นอะไรบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน hard skill เช่นอย่างพวกนักกอล์ฟที่หัดวงสวิงค่ะหัดจนกล้ามเนื้อจำวงได้นึกออกไหมคะ ถ้าเราจะสังเกตดีๆ คนที่เป็นนักกอล์ฟไม่ใช่ทุกคนนะคะ ซื้อไม้กอล์ฟมาเอาจ้าลงสนามจ้าปงเป้งปงเป้งอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ วันก่อนครูเงาะไปเล่นเทนนิสค่ะอือหือคือครูเคยเรียนเทนนิสเมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วล่ะ เกินยี่เกินยี่สิบปีมาแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ม.ปลายนะคะ แล้วก็เรียนแค่น็อกบอร์ด แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาชวนไปเล่นแล้วก็แบบแหมมั่นหน้ามั่นโหนกมากนะ ก็คิดว่าตัวเราอ่ะจะต้องจำได้ โอ้เละเทะ ไปถึงจับอะไรตีอะไรไม่ได้ มือผิดทุกอย่าง hard skill อะค่ะ เป็นสิ่งที่จะต้องถูกฝึก เพื่อให้เราค่ะเริ่มต้นอย่างถูกต้อง เพื่อให้เราย่นระยะเวลาในอนาคตไปได้อีกมากโขเลยค่ะคำว่ามากโขดูโบราณเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่ามากอะค่ะ แล้วเวลาที่เราสมมุติเราจะฝึกตีเทนนิสเนี่ย สมมุติคุณก็กระโดดจ้ำลงไปแล้วก็ตีเทนนิสแบบมั่วซั่วถั่วแปบของคุณก็นอกจากจะทำลายกล้ามเนื้อ นอกจากจะตีไม่เก่งนึกออกไหมคะ มันก็จะทำให้เราเสียเวลายาวนานมากๆเลย แต่ ถ้าเราไปฝึก hard skill คือคุณก็ทำซ้ำๆนะทำซ้ำๆไปเรื่อยๆทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนรู้เลย backhand ทำอย่างนี้ forehand ทำอย่างนี้ จนจำกล้ามเนื้อได้ ตอนแรกมันจะหนืดมันจะช้า เราก็จะหงุดหงิดทำไมเราไม่ได้ลงสนามสักทีถูกไหมแต่ทันทีที่ hard skill ของเราฝึกอย่างเข้มข้นแล้ว ลงสนามปุ๊บปุ๊บปั๊บรับโชคค่ะอ่ามันจะย่นระยะเวลาที่เหลือได้มากทีเดียวนะคะ พวก hard skill มีอะไรบ้างอ่ะเขายกตัวอย่างมา เช่น การฝึกวงสวิงนะคะของนักกอล์ฟหรือกีฬาทั้งหลายที่ต้องใช้ move หรือการเคลื่อนไหวที่ซ้ำๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการฝึกบวกเลขของเด็กอ่ะอย่างล่าสุดคุณก็ไปทำถ่ายรายการซูเปอร์เทนเนี่ยเด็กน้อยน้องจุนจุน มาถึงปุ๊บเนี่ยมาคิดเลข เด็กยังแบบจากอนุบาลสามมาอีกทีตอนปหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหคิดเร็วมากเลย ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการทำซ้ำค่ะอ่ามันจะมีเป็นคิดในใจของเขาถูกไหมคะ พวกนักไวโอลินนักดนตรีนะคะ นักกีฬาทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งพวกคนงานนะคะงานช่างงานฝีมือที่จะต้องทำซ้ำๆเนี่ยถ้าเราฝึก hard skill ตรงนี้ มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป๊ะขึ้นง่ายขึ้นนะคะ เขาบอกว่านี่เขาครูชอบการเปรียบเทียบตรงนี้ของเขาเขาบอกว่า กฎของการสร้าง hard skill เราจะต้องทำให้ skill ของเราเนี่ยเหมือนกับนาฬิกาสวิส นาฬิกาสวิสคือไง เที่ยงตรงเป๊ะ reliable exact นะคะคือพึ่งพาได้เชื่อใจได้เป๊ะนะคะ แล้วเขาใช้กฎง่ายๆ คือกฎ เอ บี ซี กฎ เอ บี ซี คือ always being consistent ค่ะ always being consistent แปลว่า กรุณาทำให้สม่ำเสมอตลอดไปนะคะเสมอเสมอสม่ำเสมอให้เสมอนะจ๊ะ อย่างเงี้ยค่ะอ่านี่คือสิ่งที่เป็นกฎหลักของ hard skill นะคะ ในขณะที่ soft skill soft skill นะคะ ต่างกับ hard skill คือ hard skill เนี่ยมันจะมีผลปลายทางเนี่ยชัดเจนมาก วงต้องท่านี้ท่านี้ แต่ถ้า soft skill เนี่ยคือปลายทางเนี่ย วิธีที่จะให้ไปสู่ปลายทางมีหลายวิธีอ่ามีทางเดินเพื่อไปสู่ปลายทางหลายวิธีนะคะ ไม่เน้นเป๊ะ แต่เน้นการคล่องตัวและรวดเร็วว่องไว เน้นภาวะมันจะมีความ aggressive มีความดุดันมากกว่า อันนั้นคือเขาจะใช้การทำซ้ำก็จะเบื่อๆนิดนึงนึกออกไหมคะ แต่อันนี้จะมีเป็นทักษะ ทักษะพวกนี้มันจะต้องเป็นทักษะที่จะต้องใช้สมองในการประมวลในการอ่าน pattern นะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น soft skill นี้ชัดมาก communication skill เวลาที่ครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ ครูก็จะสอนเลยว่าทุกครั้งที่ได้ยิน pattern แบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็จะคุณจะตอบโต้ด้วยวิธีแบบนี้ครูก็จะฝึกเขาโดยการให้โจทย์ยากๆไปเรื่อยๆ โจทย์จะไม่เหมือนเดิม ถ้าเกิดเป็น hard skill ทุกอย่างจะเหมือนเดิมนึกออกไหมคะ วงก็วงเดิม แต่ถ้าเราจะฝึก communication skill ครูจะให้โจทย์อ่ะถ้าเจอเหตุการณ์นี้คุณจะพูดว่าไงอ่ะแล้วเจอเหตุการณ์นี้คุณจะพูดว่าไงอ่ะแล้วถ้าเกิดบัวนี้เข้าไปคุณจะพูดว่ายังไงอ่าแม่ถ้าแม่พูดคำนี้ออกมา แล้วพ่อพูดคำนี้คุณอยากให้สองคนนี้ไม่ทะเลาะกันคุณจะพูดว่ายังไง ครูจะโยนโจทย์แบบนี้ค่ะ จนสมองของเขาจำ pattern ได้ อ่าแล้วจึงสามารถมี skill หรือทักษะในเชิงของ soft skill มีอะไรอีก soft skill อย่างเช่นเมสซี่อ่ะ เมสซี่เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดเลยนะคะ คนนี้ทั้ง hard skill ทั้ง soft skill คือกีฬาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องฝึกทั้งสองอย่างใช่ไหม hard skill ฝึกยังไงอ่ะฝึกเดาะฝึกเดาะฝึกไป หรือฝึกวิ่งซิกแซกซิกแซกจนกล้ามเนื้อจำกล้ามเนื้อได้ อันนี้ก็ต้องทำไป แต่ soft skill ของกีฬาฝึกตอนไหนฮะ ฝึกตอนที่เอาไว้ประเมินคู่ต่อสู้ เฮ้ย ถ้ามาแบบนี้ฟุบฟุบเข้าแบบไหน แก้แบบนี้ฟุบฟุบเข้าแบบไหน อ่า นี่เขาเรียกว่า soft skill นะคะ ใน soft skill เนี่ย นอกจากนี้ก็จะมีอะไรอีกที่เขายกตัวอย่างนะคะการเทรด การเทรดหุ้นนะคะ การสร้างบทประพันธ์ การหาจุดไคลแม็กซ์ที่ น่าตื่นเต้นเร้าใจ นักร้อง การฝึกการ improvise นะคะ หรือแม้กระทั่งตำรวจที่ฝึกประเมินสถานการณ์ ภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือนักดับเพลิงทั้งหลายทั้งปวงที่ใช้การประเมิน ทั้งหมดนี้เรียกว่า soft skill นะคะ ซึ่ง soft skill เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันคือศักยภาพในการประเมินหรือจดจำ pattern ของความน่าจะเป็น อ่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้ฉันจำ pattern ของมันได้ แล้ว กฎของมันอันเมื่อกี้กฎของ hard skill คือ A B C ใช่ไหมคะ A คืออะไรคะ always being consistent ใช่ไหมคะ กฎของ soft skill นะคะเป็น สาม อาร์ ค่ะ ตัว R สาม ตัวนะคะ R แรกคือ reading คืออ่านขาด reading คืออ่านขาด recognizing จำได้ เฮ้ย อันนี้คุ้นๆนะรูปแบบเนี้ยคุ้นๆ และตัวที่ สาม คือ reacting มาปุ๊บฉันตอบปั๊บ อ่ามาปุ๊บฉันตอบปั๊บ นี่คือคนที่มี skill ด้าน soft skill เออมาแบบนี้เหรอฉันตอบเลย เจอเหตุการณ์แบบนี้เหรอฉันตอบเลย ฉันประเมินได้ อ่าซึ่งสิ่งเหล่านี้ฝึกได้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ ว่า เอ๊ะ ฉันมันเป็น soft skill หรือ hard skill skill ที่ฉันกำลังฝึกเนี้ย มันเป็น skill แบบไหนนะคะ ง่ายๆ ให้คุณลองถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณจะฝึกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ต้องการโค้ช ตั้งแต่ต้นในการฝึกเลยหรือเปล่า ต้องการโค้ชต้องการ เทรนเนอร์ต้องการครู อ่ะอย่างเช่นนักไวโอลิน ถ้าไม่มี ฝึกเลย โหน้อยมาก rare item ที่พรสวรรค์จับปุ๊บแล้วเล่นได้ ส่วนใหญ่ ถูกไหมคะ อย่างพวกนักดนตรีเหล่านี้ถ้าได้ครูจะดี อันนี้เราเรียกว่า hard skill โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราฝึกได้ด้วยตัวเองได้ อ่าอย่าง acting เนี่ยจริงๆ ฝึกด้วยตัวเองได้คนบางคนมีมีทักษะด้านการแสดงพื้นฐานของตัวเองอยู่แล้ว แต่พอมาเจอครู ครูจะช่วยฝึก soft skill เช่น อารมณ์แบบนี้มาแบบนี้ เจอแบบนี้เจอปะทะแบบนี้ทำแบบไหนอ่า acting เนี่ยเป็น soft skill ก็เราก็ค่อยไปฝึก soft skill เข้าใจไหมคะ คือทุก skill ไม่ว่า hard skill หรือ soft skill เป็น skill ที่ต้องฝึกทั้งสิ้นนะคะ แต่ hard skill คือต้องใช้ครูตั้งแต่ต้น soft skill ต้องใช้ครูในเวลาถัดมา ในการฝึกในการพัฒนาประเมินสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาเพื่อที่จะ react ต่อไป โอเคไหมคะ วันนี้ให้เราแยกก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะฝึกนี้เป็น hard หรือเป็น soft แล้วเมื่อเราแยกได้ในบทต่อไปครูจะมาบอกว่าถ้าต้องการฝึก hard และฝึก soft ฝึกต่างกันยังไง ไปติดตามได้ในบทหน้าค่ะ